นซิดเป็นผู้คุมสอบ แต่ก่อนจะสอบฉันมีเรื่องจะแจ้ง
เออ โอ้ย
แม็กซ์ตาร์
เมื่อวานมีเจ้างั่งแอบไปขโมยข้อสอบที่สถาบันวิจัยของดรสไตน์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพราะงั้น อย่าได้เอาเป็นเยี่ยงอย่างเชียว พวกเธอมีเวลา60 นาทีแล้วก็อย่าเพิ่งเปิดข้อสอบนะ
ลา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 
เริ่มได้
สบายมากใจเย็นๆไว้
มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ตั้งใจทำข้อสอบเต่าไม่มีทางชนะกระต่ายได้เหมือนกับในนิทานหรอกน่า ในโลกนี้มีกระต่ายที่ไม่ยอมนอนพักเยอะแยะไม่ว่าต้องใช้วิธีไหน คนที่ทำข้อสอบได้คะแนนดีก็คือผู้ชนะ <laughs> ตัวเราตอนนี้มีแต่โพยข้อสอบล้วนๆ ถ้าไม่ชนะมันก็ไม่มีความหมายสิ แค่ชนะก็พอแล้วน่าแค่ชนะน่ะ <laughs> จิ้ว
มีโพยแค่นี้ใช่ไหม
เฮ้ยใจถอดกางเกงในด้วยหรือไงเนี่ย
แต่นั่นบ้าหรือเปล่า
งั้นกลับไปที่นั่งได้ฉันจะยกโทษให้ครั้งหนึ่งเพราะจะเป็นคนแบบนั้นแหละ
เฮ้ย โถ่ย
กลบเปล่าเล่าเปลือยเลย
ไม่ได้สิต้องมีสมาธิ คำถามต่อไปเติมคำในช่องว่าง เอ๊จึงเติมคำที่ถูกต้องในช่องว่าง จิตวิญญาณที่สมบูรณ์ ง่ายชะมัดเลยก็จะอยู่ใน
ผิวพรรณที่สมบูรณ์และหนังกำพร้าที่สมบูรณ์ ตอบแบบนี้ผิดแง่เลย
ยังตอบไม่ได้สักข้อเลย มันไม่คูลเลยนะไฟ เรายังมีดวงอยู่ก็เรานั่งข้างๆเจ้าคิดผู้เก่งกาจนี่
โอ้ย จิตวิญญาณก็ใส่ไปแล้วแต่ทำไมยังเขียนไม่สวยสักที
มันยังเขียนชื่ออยู่เลยเหรอเนี่ยเจ้าคิดได้ไม่ไหวเลย แล้วข้างๆเรา เครื่องเขียนเป็นสีเทียนหมดเลย อะฮะ
ยีราฟ
ทำไมใช้สีเหลืองไปตั้งเยอะล่ะ
ยีราฟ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 
คงชอบสิท่า
ต่อไปให้วาดวงกลมหรือกากบาทสินะเข้าใจแล้วสมกับเป็นด็อกเตอร์สไตน์จริงๆนี่คงเป็นโจทย์ลวงสินะ
โจทย์ลวงเหรอ คงไม่ละมั้ง ด็อกเตอร์สไตน์น่ะไม่หลอกนักเรียนหรอก
กากบาทแค่นี้ใครก็ยังตอบผิดต้องไปเลี้ยงแมวแล้วล่ะ
อาจารย์
อ๋อ
ผมทำเสร็จแล้วครับ
โอ้ตรวจทานก่อนก็ได้นะ
ลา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 เฮ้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 
นี่หน่อย
ทำเป็นเจ็บใจ
เจ้าเด็กเนิร์ดเอ้ย ฮะ
เหลือเวลาอีก10 นาที
ว่าไงนะไม่มีเวลาแล้วเจ้าบ้าที่ก็มัวแต่เขียนชื่ออยู่นั่นแหละ
เรียบร้อยแล้ว
ว่าไงนะ
ยีราฟยีราฟ
งานศิลปะจากกระดาษข้อสอบแล้ว
ฉันจะเป็นคนหักคอแกเอง
เฮ้ย แต่ยายนี่ก็อัจฉริยะแฮะ
โถ่เอ้ยรันทดจริงๆ ไม่ไหวเขียนไม่ได้เลย ทำไมตำแหน่งของตัวเคมันถึงได้ห่างแบบนี้นะ เพราะมันก็แค่สวะที่ไร้สมอง แค่เขียนตัวเคให้ดีก็ยังทำไม่ได้เลยแล้วจะทำมาหากินอะไรอ่ะขาดอีกฮะ ฮะ
เอ้ย ฮะ คืออาจารย์คิดมองไปแล้วนะ
ช่างหัวมัน
เอ๋ ฮะ
โซ
ฮะ แบล็กสตาร์ โอ้ย อะ ฮะ นี่แก คิดจะใช้เลือด จริงสิ แกคือคนที่เห็นข้อสอบมาก่อนแล้วนี่ แกก็เลยคิดจะบอกฉันสินะ วางใจได้เลยฉันจะสานต่อเจตนารมณ์แกเอง เยอะ จะเซ็นชื่อให้ดูทำสร้างอะไรวะ
เฮ้ยเอาไว้ไปวีนหลังตายโน่นเหลือเวลาอีก30 วินาที
ไม่มีปัญหา เราทบทวนเรียบร้อยแล้ว
เหลือเวลาอีก15 วินาที
เท่านั้นเอง
เย้
เหลืออีก5 วินาที
แค่นี้ก็เรียบร้อย
หมดเวลา
ทำได้แล้วทำได้แล้ว
จบสิ้นแล้ว ไม่สิ มันจบตั้งแต่ตอนเหลือแค่กางเกงในแล้วล่ะ
สำเร็จโอ้เย่